ห้า ผลไม้ที่ห้ามกินเพลิน เพราะว่าแคลอรี่แล้วก็น้ำตาลโหดมาก ก่อนจะไปฟังสาระดีๆ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจให้เอรี่ด้วยนะคะ หลายๆ คนชอบกินผลไม้เพลิน ทำให้พุงต้นแขนต้นขาไม่เล็กลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยเอริเอาชนิดของผลไม้ที่ค่อนข้างจะน้ำตาลโหด มาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ ว่ามันเทียบเท่ากับการที่เรากินข้าวไปแล้วเท่าไหร่ เรามาชมกันเลยค่ะ หนึ่งค่ะ เงาะแปดลูก เท่ากับเรากินข้าวไปหนึ่งทัพพีครึ่งเลยนะคะ สอง ลำไยแปดลูก ก็เท่ากับเรากินข้าวไปอีกหนึ่งทัพพีครึ่งค่ะ สาม ขนุนสี่ชิ้น เท่ากับเรากินข้าวไปหนึ่งทัพพีครึ่ง สี่ ละมุดสามผล เท่ากับเรากินข้าวไปหนึ่งทัพพีครึ่งค่ะ และอย่างที่ห้านะคะ น้อยนาหนึ่งผล ก็เท่ากับเรากินข้าวไปอีกหนึ่งทัพพีครึ่งเหมือนกันเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลากินต้องดูด้วยนะคะว่าปริมาณเท่าไหร่ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ